พี่นิกคะ คือ รินต้องขอโทษเรื่องวันนี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้อะค่ะ
คนที่แกควรจะขอโทษอ่ะคือฉันมากกว่า
คุณดาวคะ เด็กมันก็ขอโทษไปแล้วฉันว่าคุณเลิกแล้วต่อกันเถอะค่ะ
ฉันไม่เลิกอะไรทั้งนั้นแหละ จนกว่านางเด็กเนี่ยจะกราบขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
ทำไมอยากขอโทษมากไม่ใช่เหรอ
พี่นิก
ฉันว่าคุณก็ดูทันสมัยนะคะคุณดาว ไอเล่นวิธีแบบเนี้ย ฉันว่าไม่ work หรอกค่ะ
แกไม่ต้องมาสอนฉัน อืม หรือแกจะเป็นคนกราบขอโทษฉันแทนลูกน้องแกดี ความจริงเนี่ย ฉันสั่งทนายฟ้องเลยก็ได้นะ เพราะว่าแกทำงานผิดพลาด ทำให้แบรนด์อมอเกือบจะเสียหาย จะเอายังไง แกจะเป็นคนกราบขอโทษ หรือว่าลูกน้องแกจะเป็นคนกราบขอโทษฉันดี อ๋อ รับบทหัวหน้าผู้เสียสละเหรออืม
นี่แล้วทำไมต้องถ่ายคลิปด้วยอะคะคุณดาว
ก็ถ่ายเก็บไว้ดูเล่นเฉยๆอะ ฉันไม่ไปโพสที่ไหนหรอกไม่ต้องห่วงนะ แค่จะเก็บไว้ดูเล่นเพื่อความสะใจอะ เอาสิ
เฮ้ย แกเป็นคนทำพลาด แกก็รับผิดชอบสิริน
แบม แปลว่า
กราบคุณดาวซะ ไม่อย่างนั้นคนอื่นๆจะพลอยซวยกันไปหมดเพราะแก ชีวิตของคนในบริษัท ขึ้นอยู่กับแกแล้วนะริน
อืม เอาสิ
ขอโทษค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
นิก นิกแกจะไปไหนอะ
อะไรจะซ่อนไว้